มา on tour ทั้งทีนะคะของสองแม่ลูกบ่อบุญแล้วก็แม่ปุ้มปุ้ยนะคะ อันนี้เป็นคลิปนะคะตั้งแต่ปีใหม่นะคะแม่แม่ค่ะได้มา จอยนะคะจอยที่ตลาดนัดนะคะก็จะเป็นทั้งความสุขเล็กๆนะคะทั้งคนและก็ช้างนะคะแม่แม่ค่ะอยู่ที่ตลาดนะคะก็จะมีนะคะเสียงดนตรีนะคะแล้วก็ น้องช้างเองนะคะแล้วก็ควานช้างเองนะคะได้เต้นกับคุณแม่นะคะได้ร้องเพลงนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะภายในตลาด ตลาดนัดนะคะแม่แม่ค่ะในช่วงเย็นนะคะในช่วง วันปีใหม่นะคะก็จะเป็นความสุขเล็กๆนะคะของพ่อควานนะคะแล้วก็ตัวแม่ปุ้มปุ้ยนะคะแล้วก็ตัวน้องบ่อบุญเองนะคะเราก็ได้มาจอยนะคะที่ตลาดนัดนะคะแม่แม่ค่ะตาเยะสนุกใหญ่เลยนะคะน้องช้างก็สนุกนะคะแม่แม่ค่ะ เอ็นดูในความของควานนะคะก็แอบมีเต้นเบาๆนะคะแม่แม่ขา คุณตาเยนะคะก็ล่ำสนุกใหญ่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องบ้าวนะคะก็จะเต้นอยู่บนหัวช้างนะคะในวันปีใหม่นะคะแม่แม่ขาในช่วงออนทัวร์นะคะ น้องบ่อบุญก็จะไปเล่นกับเด็กๆแล้ว เอ็นดูเอ็นดูนะคะขวัญใจเด็กๆ <laughs> แม่ควานก็สนุกกันใหญ่นะคะแม่แม่ขา ในวันปีใหม่ของเรานะคะก็สนุกนะคะที่ตลาดนัดนะคะแม่แม่ค่ะโอเคมากๆ จะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็รับชมนะคะคลิปน่ารักน่ารักได้นะคะ